สวัสดีครับนะผมชัดเจนนะครับอ่าวันนี้นะเราจะมาขึ้นโครงนะขึ้นโครง นี่นะเราเอ้ยไม่ใช่ขึ้นโครงนะเราจะมาขึ้นหลังคานะครับ หลังคาก็ประมาณนี้ นี่นะครับหลังคา เราก็จะขึ้นหลังคาประมาณนี้ นี่นะหลังคาเป็น เป็นเมทัลชีทนะครับเป็น อ่า พอดีเอามาตากฝนไว้ มันก็เลยสกปรกไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างนะครับนี่นะครับ ก็น่าจะพอ นี่เลย นี่นะอุปกรณ์ตัดของเรานะ เราเอากรรไกรตัดนะชึบชึบ
Two hours later.
นะครับตอนนี้เราก็มุงเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มุงเสร็จแล้วนะอันนี้ก็ใช้สี่แผ่นหนึ่งสองสามสี่ สี่แผ่นนะครับสี่แผ่น เดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆ นี่ อันนี้ก็มุงเสร็จแล้วมุงเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป นี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนี่นะครับ แผ่นละเก้าสิบเซนนะอันนี้จะใช้เป็น สังกะสีเก่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทาสีเอานะครับ ก็จาก จากเหล็กตัวนี้ ไปหาเหล็กข้างล่างนะครับก็เก้าสิบเซนนะ อันนี้อันนี้ผมก็จะ แบบว่า ล้อม ข้างล่างก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เปิด นี่ก็เป็นที่เปิดนะครับที่เปิด ที่เปิดขึ้น อันนี้เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ สามข้างเลยเปิดขึ้นด้วยสามข้าง อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางนะยาวไปนู่นเลย ปุ๊บทางนู้นด้วย โอเคนะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวผมตัดอันนี้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปยิงน็อตนะฮะให้ ให้ได้ดูนะครับว่า เป็นยังไงอันนี้ก็คือทำเองหมดเลยนะครับทำเองหมดเลย แล้วก็ แล้วก็เวลายิงนะครับเวลายิงนี่ไม่ต้องเอาตัวสกรู ยาวมากนะครับเอาตัวสั้นๆก็พอ ประมาณนี้ก็พอนะครับ ไอ ไอแผลนี่เป็นแผลที่เชื่อมเมื่อวานนะครับอ่าลูกไฟมันหล่นใส่นะครับก็เลยเป็นแผล นี่นะครับ ใช้ตัวประมาณนี้ก็พอ นะเล็บมือก็ดำหน่อยนะพอดีอยู่กับ อยู่กับ อยู่กับงานด้วยนะก็เลยดำไปหน่อยนะฮะ ก็นี่นะครับจังหวะ จังหวะให้เรายิงสกรูเข้าไปเนี่ย ให้มันไม่ต้องทะลุเหล็กนะฮะให้มันได้ระดับประมาณนี้ ถ้ามันทะลุเหล็กมันจะไม่ดีนะมันจะทำให้เหล็กมันโยกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง เราไม่ต้องให้มันทะลุนะครับประมาณนี้ก็พอเวลาเรายิงเข้าไป โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยิงนะฮะเดี๋ยวผมจะยิงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพอดี ไม่มีตากล้องนะฮะ
Two hours later.
โอเคนะครับผม และแล้วนะก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเป็นตู้กาแฟนะครับอยู่ข้างหลังนี้ เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับผม ฝนตกด้วยนะเสร็จปุ๊บนะฝนตกพอดีเลย นี่นะเปิดได้ เปิดได้แต่ผมถ่ายให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ฝนตกด้วย ฝนตกพอดีนะครับเสร็จพอดีนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลยเป็นตู้กาแฟ แต่ว่าไอ้ตรงชั้นนี้ผมยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวค่อยทำอีกอีกอีกทีหนึ่ง อาจจะซื้อไม้อัดมาใส่นะครับตรงนี้ นี่นะเปิดได้ นะเปิดได้ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ไอ้สองข้างนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ก็ปิดไว้ นี่นะครับข้างนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน อ่ายังไม่ได้ทำสีใหม่นะยังไม่ได้ทำสีใหม่ ประตูก็อยู่ข้างหลังนี้ นี่นะประตู นี่เลยถ่ายไกลๆให้ดูนะครับประมาณนี้เลย อ่าประตูนี่อันที่จริงนี่ยกออกได้นะครับ อันที่จริงนี่ยก อันที่จริงนี่ยกยกแล้วก็มาวางไว้ฝั่งนี้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายเข้าข้างในให้ดูนะ นี่เลย นี่นะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นรูเป็นรูนะยังไม่ได้อุดเลย นี่นะครับเป็นแบบนี้ โอเค อ่าส่วนเรื่องสีนะสีเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะซื้อมาพ่นอีกวันหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายลงนะให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะ อ่าถ้าใครชอบ คลิปนี้นะก็อย่าลืมนะกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ